สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ ก็ห่างหายท่านผู้ชมไป นานพอสมควรนะคะ พอดีว่าก็ติดภารกิจ หลายๆอย่างนะคะ ก็วันนี้นะคะพาทุกท่านมา เลี้ยงวัวนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ การเลี้ยงวัวในช่วงหน้าฝนนะคะ สิ่งที่ เรา ประสบพบเจอในช่วงหน้าฝนก็คือพวกแมลงรบกวนเยอะนะคะ แล้วก็ เราจัดการยังไงนะคะ ก็สิ่งที่ทางคอก ใช้วิธีการจัดการก็คือใช้ตัวยาที่ พ่น ป้องกันพวกแมลงรบกวนต่างๆนะคะ ก็ถือว่าได้ผลดีพอสมควรนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็ปล่อยให้กินในสวนผักนะคะ ที่เรา โละแปลงผักเรียบร้อยนะคะ ก็ปล่อยให้เขากินตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ถามว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ย ให้กินฟาง หรืออะไรยังไงไหมตอนนี้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่แทบจะ ไม่ได้กินฟางเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกมาแบบ คือไม่ทิ้งช่วงนะคะ ก็ทำให้หญ้าธรรมชาติขึ้นเยอะนะคะ ขึ้นสวยแล้วก็เราก็ได้ปล่อยให้วัวกินตามใจชอบเลย ก็ส่วนมากก็ไล่ทุ่งแล้วก็อยู่ในแปลงที่เราล้อมไว้นะคะ เพราะว่า ปีนี้ค่อนข้างที่จะโชคดีหน่อย ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ตก บ่อยนะคะ ก็ทำให้พื้นที่บริเวณที่เราเลี้ยงเนี่ย ชุ่มตลอดนะคะ ก็ทำให้หญ้าธรรมชาติที่ขึ้น ตามธรรมชาตินะคะ ก็เขียวขจีก็จะทำให้เราได้มีหญ้าให้วัวได้กินนะคะ ก็เลย ไม่ได้เปลือง ฟางนะคะ ก็เลยไม่ได้เน้นฟางเป็นหลักนะคะ แต่ปีที่ผ่านมานี่ก็คือต้องหาฟางเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ มี หลายคนเลยนะคะที่ ผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นแล้วก็ยังสงสัยตลอดเลยว่า ทำไมวัวเราถึงอ้วนจังทำไม ให้กินหัวอาหารหรือเปล่า แอบให้กินหัวอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ หญ้า ธรรมชาติ 100% เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ ที่อ้วนกันเยอะๆก็คือตอนนี้วัวเขาท้องด้วยนะคะ ตัวเมียก็ท้องทุกตัวแต่ว่าก็ อย่างที่บอกท่านผู้ชมในทุกๆคลิปนะคะ เราก็เลี้ยงกันแบบนี้ตามที่ ทุกท่านได้เห็นในคลิปนะคะ แต่ว่าเรื่องของ การเอาใจใส่ ต่างๆ เราก็ ไม่ละเลยนะคะ นะคะให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็ปีกว่าๆนะคะ เจ้าแฝดนะคะเนี่ยค่ะ แฝดอันนี้แฝดพี่ด้านนู้นนะคะ สีเทาๆตัวนั้นแฝดน้องนะคะ ก็ปีกว่าๆตัวนี้ก็ล่ำบื้อดีนะคะ ก็เป็นลูกคอกนะคะ เป็นวัวลูกคอกนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ แม่เขานะคะ ตัวนี้ก็ท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดูว่าจะให้ลูกแฝดหรือเปล่านะคะ อันนี้ค่ะ ก็ปล่อยเข้าแปลงผักอย่างนี้เลยนะคะ ให้กินช่วงเย็น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกท่านก็คือเรื่องของน้ำนะคะ ต่อให้ ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลมีน้ำตามหนองน้ำนะคะ ถ้าเลี่ยงได้ หรือถ้าเราบริหารจัดการได้นะคะ ก็ควรที่จะให้วัวเรากินน้ำจากที่เรารองไว้ให้นะคะ เพราะว่า น้ำตามธรรมชาติเนี่ย มันจะมีพวก เขาเรียกว่าพวกพยาธิเนาะพยาธิแล้วก็เชื้อโรคเยอะนะคะ ดังนั้นการที่เราให้วัวเรากินน้ำที่สะอาดตลอดนะคะ ก็จะทำให้วัวเราอ้วนสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ นี่แม่สาวก็ ท้องเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณตาก็เป็นคนเลี้ยงเป็นหลักนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปล่อยเข้าแปลงเลี้ยงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะคะ ก็เราเลี้ยงกันแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบบ้านๆนะคะ แต่ว่าก็ ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของ ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ห่างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดิน กินตามนี้ตรงนี้เราไม่ได้ล้อมลวดไฟฟ้านะคะ ก็ปล่อยให้กิน เพราะว่าแต่ก่อนนี้ล้อมอยู่นะคะ เพราะว่าก็มีพวกผักอะไรต่างๆ ที่เรายังไม่ได้โละนะคะ ตอนนี้ก็โละหมดแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาได้กิน ตามใจชอบเลยนะคะ นะคะก็วัวก็กินหญ้าดีทุกตัวนะคะ ข้อที่สำคัญเลยก็คือเป็นการฝึก ของเราด้วยนะคะ ของเจ้าของด้วยที่ฝึกให้เขากินไม่เลือกนะคะ บางทีหลาย ๆ ข้อก็จะเจอปัญหาหญ้าตามธรรมชาติก็จริง แต่ว่าวัวเลือกกินนะคะ แต่วัวที่คอกก็คือไม่เลือกเลยนะคะ ใบไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆ กินหมดนะคะ ในน้ำก็ลงกินหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวนี้นะคะ ว่าจะให้ลูกแฝดอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ปล่อยให้เขากินช่วงเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เลี้ยงแบบบ้านๆตามธรรมชาติของเราเลยนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ ปัจจัยที่จะส่งผลให้วัวอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ย มันมีหลากหลายปัจจัยนะคะ ดังนั้นเราไม่ควรละเลยปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่า วัวที่เลี้ยงบางทีเราลงทุนด้วยการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย บางทีถ้าเราเลี้ยงไปแล้วมันไม่เกิดการพัฒนาขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเลี้ยงเสียเวลาเฉยๆ แต่ถ้าเลี้ยงแบบ ไร่ทุ่งแบบบ้านๆเราเลยไม่ได้ลงทุนอะไร มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องซื้อหัวอาหาร ไม่ต้องให้อาหารเสริมใดๆนะคะ ตอนนี้แร่ธาตุที่คอกก็แทบจะไม่ได้ให้กินเลยนะคะ ปีนี้ ถ้าจำไม่ผิดก็จะน่าจะประมาณ 2-3 ก้อนนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราจะถ่ายพยาธิให้เขาทุกตัวนะคะ เราไม่เว้นแม้แต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ก็ถ่ายทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อว่าสุขภาพของวัวเราจะได้ดี แล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวด้วยนะคะ เจ้าพี่เจ้าถอยมาเลยลูก เลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะอิ่ม เดี๋ยวอิ่มเขาก็เดินข้ามไปฟากนู้นนะคะ แล้วก็เข้าคอกนะคะ ค่ะนี่ก็คือวิธีการเลี้ยงวัว แบบบ้านๆของคอกเรานะคะ วันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ